สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท่ EP ที่ 38 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนเราจะปลอมตัวเป็นไก่นะครับไปปักธงกันในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราจะเป็นไก่นะครับที่ใส่ชุดฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ skin ปืนที่ถืออยู่ก็ฟรีนะบอกก่อนนะครับแล้วก็สำหรับชุดพวกนี้นะครับหาแลกได้จากโทเค็น FF นะครับตรงนี้เลยก็ราคาต่อชิ้นนะฮะจะอยู่ที่50โทเค็นเนาะทั้งเสื้อและก็กางเกงเลยนะครับก็สำหรับทรงผมนะครับได้จากโกรอยัลนะครับแล้วก็แว่นได้จากกิจกรรมของ CR7 หรือว่าของพีโดของเรานั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับรองเท้าตรงนี้ก็เคยแจกฟรีแต่ว่าตอนนี้มีขาย 19 เพชรนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับ skin ปืนอันนี้ GM แจกเมื่อปีที่แล้วนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะเอาท่าทางไปตามนี้เลยนะครับก็มีท่าทางใหม่ด้วยเนาะนี่เลยนะครับเห็นไหมโคตรเท่นะครับนะเต้นเต้นนี่โอ้โหหมุนมงหมุนมือนะฮะแล้วก็ต่อยนะฮะแหมหมุนตัวต่อยนี่นะฮะแล้วก็มีในส่วนของท่าคอบบ้าตรงนี้เลยนะครับนะเป็นท่าสวดมนต์เรียกงูออกมานะฮะนะครับเห็นไหมหล่อเท่ปะล่ะนะครับแล้วก็วันนี้เราไปปักธงกันแล้วก็วันนี้เราจะโดนด่ากันอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็ลองลุ้นกันด้วยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็นะฮะสำหรับท่าทางก็มี AK มังกรแล้วก็สกาด้วยนะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับไป let's go นี่แหมแอคเพื่อความหล่อเทพอีกทีนึง โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับแต่ว่าสองคนนี้มาลุมต่อยผมนี่คืออะไรครับเนี่ยโอ้เกินโอ้ยเดี๋ยวเข้ามาเรายังไม่ทันทำอะไรเนี่ยเขามาเต้นไก่ใส่ผมด้วยอ่ะโอ้เจอไก่วะโอ้เกิน โอ้เกินไป เฮ้ยทุกคนผมยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยให้หัวใจไปหน่อยละกันโอ้โดนปาดคอใส่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวทุกคนใจเย็นนะครับทุกคนครับใจเย็นนะโอ้หนีหนีหนีก่อนหนีก่อนโอ้ไอ้น้องไงน้องบอทโอ้เกิน โอ้ไม่ไหวเลย โอ้จบแล้วไก่โอ้ด่าผมยับเลยอ่ะโอ้ไม่ไหวเลยฮะ ปาดคอใส่ด้วยเยสลูกโอ้โหแม่ทำไมสดจังเลยวะเนี่ยสองคนเนี้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้มาด้วยกันเปล่าเนี่ยฮะมาด้วยกันเปล่าให้โอ้โหโอ้โหนุ๊บ โอ้เวอร์เวอร์มากเวอร์จัดเวอร์จัดหนูเจอแฝด <laughs> ย่อ อะไรกันครับเนี่ยนะ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห โอ้ไม่ไหวเลยโอ้เราโดนด่าทุกคนเราโดนลุมด่าโอ้ เดี๋ยวฮะทุกคนครับผมว่าเดี๋ยวเราต้องปักธงใส่เขาแล้วแหละนะ มีเหมือนกูป่ะ โอ้ ไม่มีหรอกหนูไม่มีหรอก หนูไม่มีหรอกหนูไม่มีหรอก9 ขวบเองนี่หนูไม่มีหรอก9 ขวบเอง โอ้จบแล้ว โอ้เกินไป แล้วก็เดี๋ยวเราขอให้หัวใจอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเราแอคกับเขาเลยดีกว่ามีตังค์เติมเกมป่ะมีนี่มีแค่แบบนี้มีแค่แบบนี้อ่ะมีแค่แบบนี้อ่ะ โอ้ทุกคนผมโดนด่าดูดิ โอ้เกินโอ้ จบแล้วเอ้ยทุกคน ทำไมเขาด่าเราอะเรายังไม่ได้ทำอะไรเขาเข้ามาแล้วก็โดนด่าเนี่ยโอ้ทุกคนเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่าไหมนะครับเราต้องปักธงแล้วแหละนะเราต้องปักธงแล้วแหละนะครับไม่ไหวเลยโอ้ ทุกคนเดี๋ยวเราแอคกับเขาหน่อยแล้วกันนะฮะนี่ แอคไปนี่ เยโล อย่าไปยืนบนหัวเรากุ๊กกุ๊ก ก็สกาเอเคไปฮะนี่ หล่อเท่หล่อเท่จริงเลยโอ้เกินโอ้ปาดคอใส่ด้วยทุกคนครับไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วทุกคนครับมาหาจุดแอคกันเลยดีกว่าทุกคน1 2 3หล่อเท่ <laughs> หล่อเท่หล่อเท่ <laughs> นี่ ปากอัดหน้ามัน <laughs> ปากอัดหน้ามันนี่ปากอัดหน้ามัน ปากอัดหน้ามันปักไป ปักไปโอ้เกิน <laughs> นี่ นี่ <laughs> แล้วก็นี่ อันแน่มีเปล่ามีแบบเราเปล่าอย่างนั้นน่ะ <laughs> มีแบบเราเปล่า <laughs> นี่มีแบบเราเปล่ามีแบบเราเปล่ามีป่ะครับมีแบบเราป่ะ <laughs> แหมมีแบบหนูไหมอ่ะ <laughs> มีป่ะ มีแบบนี้เปล่า <laughs> นี่มีแบบนี้เปล่า <laughs> ออกเกิน โอ้เกินไปโอ้ถึงกับออกหนีครับทุกคนเอาเรื่องครับ โอ้ถึงกับออกหนีผมว่าเกินไป อึ้งอ่ะสตันอ่ะผมบอกเลยมีสตันนะทุกคนสองคนเมื่อกี้แบบมีสตันอ่ะแล้วคือผมยืนอยู่เฉยๆแล้วแบบเขามาด่าผมอ่ะว่าผมไก่โอ้แล้วคนอื่นนี่ดูดิคนอื่นไก่กว่าผมอีกเขาไม่ด่าเขามาด่าผม ถ่ายรูปหน่อยครับโอเคครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไป let's go นี่แอคไปนี่แหมหล่อเท่หล่อเท่จัดๆนี่แหมหล่อเฟี้ยว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาจุดแอคกันดีกว่านะครับห้องนี้แบบอยากแอคเฉยๆอ่ะนะครับห้องนี้ผมอยากแอคเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับได้ปะไอ้เฮ้ยอะไรเนี่ยผู้บ่าวคนนี้มาวางหุ่นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะฮะโอเคทุกคนตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราแอคกันเลยดีกว่านะครับตรงนี้แหละนะครับผมมา เปิดไปที่ท่าบูย่าก่อนแล้วกันนะครับผมนี่นะฮะแหมหล่อเท่หล่อเท่ผมบอกเลยว่าหล่อเท่จะจัดนะฮะนี่แหม เยสโล <laughs> แหมแล้วก็เดี๋ยวให้หัวใจไปทีนึงฮะให้หัวใจไปนี่ครับเยสมีด้วยว่ะมีนี่เปล่ามีนี่เปล่ามีนี่เปล่ามีปะมีปะเยสเฮ้ยมีด้วยว่ะมีด้วยว่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่เอาเราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้นอะไรเนี่ยเราไม่เล่นเราไม่เล่นขึ้นไปอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวโดนแบนนะครับนี่มีปะมีปะมีนี่เปล่าเยสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีว่ะมีว่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นอะไรอีกฮะอะไรต่อดีอะไรต่อดีเอ้ย เยสเอ้ยผมยังไม่มีอ่ะผมว่าผมมีนี่ว่ะนี่ผมมีนี่ว่ะเยโล ผมมีนี่ว่ะ มีป่ะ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  มีเปล่าแล้วก็นี่มีไหมอ่ะมีนี่เปล่ามีนี่เปล่า มีนี่ป่ะครับ <laughs> แล้วก็ทุกคนเดี๋ยวเราแอคกันดีกว่านะทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงกันดีกว่านะ 1 2 3นี่หล่อเท่อย่าตีหัวเรา <laughs> อย่าตีหัวเราอย่าตีหัวเรา <laughs> แล้วก็แอคต่อฮะทุกคนครับนี่เอ้ยโดนตีหัวดูดิโอ้จบแล้ว <laughs> โอ้โดนตีหัวโอ้ไม่ไหวเลยอย่าตีหัวเราฮะอย่าตีหัวเราไม่น่ารักเลยนะตีหัวเนี่ยโอ้จบจัดโอเคทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไป let's go นี่แหม่แอคเพื่อความหล่อเท่ฮะนี่หล่อเท่จัดๆนะฮะเนี่ยหล่อเฟี้ยว <laughs> ไปนี่แหม่หล่อเท่โอเคทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันนะครับผมปิ้วนี่ให้หัวใจไปทีนึง เอาไม่ให้หัวใจอ่ะให้หัวใจไปทีนึงเอาอันนี้ก็มาตีหัวผมอีกแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้บ่าวดีกว่าเนาะประมาณตอนนี้เราจะเจอผู้บ่าวแล้วนะฮะย่อๆเขาหน่อยละกันนะนี่ย่อๆพี่บ่าวครับพี่ชายพี่ชายอย่าเมินหนูดิโอจบแล้วพี่ชายเขาเมินหนูอ่ะโอ้จบแล้วคนนี้ก็ได้นะคนนี้คนนี้คนนี้ย่อๆนาย นายนายเอ้ยนายชื่ออะไรอ่ะเอ้ยหรือว่าคนนี้ดีนะฮะคนนี้เหมือนเขาจะแบบนิ่งๆเกินไปนะคนนี้ก็ได้ย่อ พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายครับพี่ชายครับ ชื่ออะไรอ่ะพี่ชายครับ เฮ้ยเธออะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหพี่ชายครับ หาคนเล่นด้วยค่ะเอ้ยหนูหนูหนูนี่หนูเลยหนูเลยหนูแล้วก็ให้หัวใจไปนี่หนูอยากเล่นกับพี่อ่ะ หนูอยากเล่นกับพี่ เอ้ยกระเทยกระเทยอะไรอ่ะกระเทยอะไรอ่ะโอ้จบแล้ว โอ้จบแล้วกระเทยอะไรอ่ะโอ้อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่ไม่น่ารักเลยอ่ะ หนู9 ขวบหนู9 ขวบ <laughs> หนู9 ชวบ <laughs> หนู9 ขวบเองพี่ เราเป็นกระเทยอ๋อนึกว่าบูลลี่12หนู9หนู9หนู9ขอเล่นกับพี่ได้เปล่าเอ้ยเล่นกับพี่ได้ไหมอ่ะ เล่นกับพี่ได้ไหมคะเล่นกับพี่ได้ไหมคะ เล่นกับพี่ได้ไหมคะแล้วก็ ให้หัวใจไปคุ้นๆอะไร คุ้นๆอะไรอย่ามาคุ้นกับเราเอ้ยแหม <laughs> แล้วก็ขำอีกทีนึง หนูชอบพี่นะ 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 อันแน่อันแน่ <laughs> ให้หัวใจไปฮะ อ่ะปื๊ดเข้าให้นะครับหนูชื่อสมจุ้ยนะฮะหนูชื่อสมจุ้ย <laughs> หนูชื่อสมจุ้ย หนูชื่อสมจุ้ย <laughs> ก็ให้หัวใจไปอีกครับนี่หนูซื้อสมเจ้ยนะเอามองอะไรเนี่ย <laughs> มองฟ้าเฉยนะฮะก็ขำ <laughs> มานี่มานี่มานี่อ่ะเดี๋ยวเราพาเขามาแอคกันดีกว่ามานี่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 นี่นี่นี่ดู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 นี่ดูนี่ ฮะแล้วก็เดี๋ยวเราแอคกันดีกว่านี่โยหล่อเท่แม่แอคจัด แอคจัด <laughs> ฮันแน่แล้วก็นี่เต้นไปโยโย่เนี่ย น่ารักไหม น่ารักไหม
Nope.
ชื่อท็อป <laughs> มีคนจำได้ โอ้ยจบแล้ว <laughs> มานี่มานี่แล้วก็เดี๋ยวเรา กด AK ไปไอ้สกาคากาไม่ใช่ AK นี่แอคไปแอคไป <laughs> มีคนจำได้เฉยเลยทุกคนครับ <laughs> แล้วก็นี่AK ครับผมนี่เปิดไปฮะแหมหล่อเท่ความหล่อเท่นี่มาอะไรกัน เยโด <laughs> วันนี้มาทุกคนเดี๋ยวเราพาแอคกันเดี๋ยวเราพาน้องๆแอคกันนิดนึงแล้วกันนะฮะทุกคนครับมาอะไรในหัวบางเนี่ยหรือซีโฟ <laughs> มาแอคนี่มานี่มานี่ มายืนแอคกันมายืนแอคมายืนแอคมายืนแอคตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มานี่มานี่มายืนแอคกันไหนทุกคนมาเดี๋ยวเรามาแอคกันดีกว่านะทุกคนครับหนึ่งโอ้โหแหมเต็มห้องเลยแหมทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม แหมหล่อเท่หล่อเท่ <laughs> หล่อเท่จัด <laughs> แหมความหล่อเท่นี่มาอะไรกัน <laughs> แบบบอกเลยว่า หล่อจัดหล่อปะหล่อเปล่าหล่อเปล่าหล่อปะ <laughs> หล่อปะ โอเคคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะห้องนี้แบบคนรู้จักเราอ่ะแหมมีคนรู้จักเราด้วยฮะทุกคนครับไปบ๊ายบายทุกคนนะพี่ชื่อท็อปนะไม่ใช่ใครนั่นแหละนะพี่ท็อปเองว่ารักคุ้นๆ โอเคทุกคนไป let's go เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปนี่แหมแอคอีกทีนึง หล่อเท่จัดดูดิ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวกันดีกว่าเนาะหรือว่าผู้สาวดีนะฮะห้องนี้ขอผู้บ่าวแล้วกันนะเฮ้ยย่อคนนี้แล้วกันนะเอ้ยคนนี้เขาย่อเราเปล่าย่อ แล้วก็เดี๋ยวเรียกพี่ก่อนเลยฮะ พี่นะไอ้แล้วก็นี่พี่นะฮะ เรียกพี่ไปก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ให้หัวใจไปนี่เอ้ยเขาเมินเราอ่ะดูดิเขาเมินเราอ่ะทุกคน <laughs> โอ้โหเราโดนเมินอ่ะจบแล้วโอ้ยไม่ไหวเลยพี่ครับ พี่ครับโอ้โหเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ จบแล้วโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามา act กันดีกว่าเนาะนะครับโอ้โหแหมแก้เขินสักหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเขาไม่สนใจเราเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวเรามา act สกาก่อนแล้วกันนี่นะท่าสกาไปก่อนนี่นะฮะโอ้โหแหมพาสกาเขียวมาแต่ว่าใช้ท่าสกาเมกาโลดอนโอ้โหอะไรครับเนี่ยมันย้อนแย้งกันจริงๆเลยก็ท่า AK ครับผมนี่นะฮะแหมหล่อเท่หล่อเท่จริงๆเลยอ่ะ นี่เฟี้ยวจัดนะฮะแล้วก็จัดไปด้วยท่า งูเหงานะงูเหงางูเหงางูเหงาอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้เนี่ยพูดไม่ถูกนะแล้วก็เป็นในส่วนของท่าแดนอันนี้เลยเนี่ยเต้นเต้นแหมอย่ามาฟันเราเมื่อกี้เมินเรานะนายเมินเรานะฮะนี่แหมมียงมีย่อมียงมีย่อด้วยเยดลูโอ้ไม่เอาเว้ยไม่เอาดอกกุหลาบเว้ยโอ้โห อย่ามายงอย่ามาย่อกับเรา <laughs> อย่ามาย่อกับเราเราจะไม่สนใจนายเมื่อกี้นายเมินเราไม่เอาไม่เอาเว้ย อย่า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 เราไม่สนใจนายอย่ามามุดเราอย่ามามุดเราโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราแอคกันเลยดีกว่านะเฮ้ยมาทุกคน1 2 3
揺れた歪んだ世界に
หล่อเท่ หล่อเท่นี่แหมอะไรนะครับเนี่ยเมื่อกี้นายเมินเราเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลย <laughs> นายเมินเราอ่ะโอ้จบแล้วเมินเราเฉยแหมพอทีนี้มาให้ดอกกุหลาบเราโอ้โหจบจ้านี่อย่ามาใกล้เรา <laughs> ออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้ว โอ้ไม่ไหวเลยเนี่ยฮันแน่ฮันแน่เอ้ยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่า
Nope.
<laughs> แหมเมินเราหรอไม่ไหวเลยนะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้นะครับผมพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนเลยนะครับผมนี่อ่ะขอแอคไปทีนึงบึ้มก็ให้หนีหล่อเท่